พุ่นพี่น้อง ขอเห็นอีหยัง ปาด เห็ดเหลืองอีหยังมามีตอนนี้ คือมีตอนนี้พูน คือมีตอนนี้ โอ้โห ปาดโถ คือมีตอนนี้เบิ่งแน่ ดอกใหญ่ๆเด้อนั่นพี่น้อง มาจ้าพี่น้องข่อยสิพาเจ้าเก็บ เบิ่ง ปาดโถ เอาเด้อเบิ่งกองนี่สิได้หลายปานใดเนาะ มาเก็บกันพี่น้องเอ้ย อืมดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆแหมปูน เฮ็ดคือมีตอนนี้เอา ก็จนแห้งละบางดอกพี่น้องเอ้ย อืมแห้งก็เอาไปโหลดตาก อืมอันใดมัน โผดพ่อบ่ได้แล้วก็ บ่เอาเนาะ ป๊าดกำเอาเลยเด้ดอกเดียวนี่กำเอาเลยพี่น้อง ดอกเดียวกำเอาเลย ป๊าดโธ่ โยนโหลดบ่เป็นหยัง บ่ได้ เสียงบึ้มบั่มบึ้มบั่มจักอีหยังเนาะ นี่ นี่อีก คน ดอกแห้งดอกแห้ง อืม มามาเบิ่งกันพี่น้องว่า จุ่มนี่ได้หลายปานใดจุ่มนี่ จุ่มเดียวเนี่ยโอ้มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ แต่ละดอกสวย งดงามอีดี อืม ขอเก็บใส่คุก่อนเด้อ นี่ก็ได้อีกอยู่จ้ะ อืม ก็คู่ที่สองแล้วล่ะพี่น้อง ได้จุ่มเมื่อกี้นี่ก็เกือบเครื่องคู่พุ่นล่ะ พุ่นล่ะเบิ่ง เห็นบ่มีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆเนาะ พุ่นล่ะเห็นอีกแล้ว นี่ อืม ก็เจออีกเรื่อยๆอยู่ ก็สิฮอดรถก็ได้อยู่ดอกเครื่องคู่พี่น้อง อืม ก็สิไปฮอดมองอัน ตะกร้า คุณยาย คือสิได้อยู่ดอกจ้ะเครื่องขวดเนาะ อุ้ยเบิ่งแน่เก็บเอาเก็บเอาพี่น้อง เก็บเอา ผู้ใดตามข่อยมากก็ถือกระคุเฮ แน่เด้อสิได้เบาๆ <laughs> พุ่นล่ะโอ้ย โอ้ยพุ่นล่ะพุ่นล่ะพุ่นล่ะ บ่ได้ขี่คุยเด้อพุ่น พุ่น นี่ โอ้ยออกสิแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ได้มาทางนี้ พุ่นล่ะเห็นบ่พุ่นพุ่น อีกจุ่มหนึ่งโอ้ดอกงามไม่ใช่ดอกงามแม่จุ่มนี่แม่ อืมดอกบ่ใหญ่แต่ว่า บ่บ่แบบบ่เสียหายนะจ๊ะ เออพุ่นน่ะ ได้เห็ดเหลืองอีกแล้วล่ะมื้อนี้เนาะ ได้เบิ่งเห็ดเหลืองอีกแล้ว พี่น้อง เจ้าเบิ่งอีหยังนี่ เห็ดเหลืองจ้ะ เดี๋ยวเด้อตามมา ข่อยสิพาเจ้าเบิ่ง อืม สองสามสี่ห้าดอกทั้งนี้ดอกใหญ่ๆ พุ่นล่ะ แล้วก็ข้างๆนี่ก็อีกสองดอก ใหญ่ๆคือกันจะอยู่ในหมอดเนาะ พี่น้องเบิ่งทางนี้พุ่น พุ่นน่ะเห็นบ่ เหลืองขึ้นไปข้างเทิงพุ่นล่ะ นั่นน่ะ เห็ดเหลืองพี่น้องเห็ดเหลืองนะ อยู่ในหมอดพุ่นล่ะ พุ่น พุ่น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  เก็บตัวเนาะพุ่นอีกดอกหนึ่งพุ่นล่ะ เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องเออเออเออเก็บก่อนเก็บก่อน อืม ท้องกับห้องหิวก็หิว <laughs> เจอเห็ดอีกน้ำ พี่น้องเอ้ย อืม สามดอกคน เดี๋ยวไปเอากระคุมาใส่ เอาไว้ทั้งนี้ซะก่อน คนน่ะ เห็นบ่ งามงาม ดอกงามอีหลีเมื่อวานก็สวยมื้อนี้ก็สวย เฮ็ดสวยจ้ะมื้อนี้ เมื่อวานโอ้ย สวยสวยสวยถึกใจแห้ง มีเฮ็ดไว้กินงามๆ อืม พูดล่ะ โอ้ยโอ้ยอีหยังล่ะนี่ ดึงบ่ออกไง มอดแน่นบางดอกดึงมากกะหักจ้ะ หักกะบ่เป็นหยัง เอาไปกินเนาะ บ่ได้ไปขายดอกอืม ล่ะ แต่งเอาพี่น้อง อุ้ย สะอ่อนเนาะ เพราะว่าสีเหลืองอะนะสีสวยสีงามอีหลีได้เห็ดเหลือง อืม งามอีหลี ก็ล่ะ บางมองเขาก็ยังมีให้เก็บอยู่อีกอันเห็ดเพิงไหม แต่ว่าแถวพี่ฝนนี่ บ่ออกแล้ว ออกก็ออกหน่อยๆอยู่ หลายปีแล้วบ่ได้เก็บเห็ดเพิงก็มูแหม่ได้เก็บอยู่บ่จักมือนึง ถ่ายไว้สิหาคลิปอยู่แต่ว่าก็ คลิปลบไปแล้วบ่ได้ลงดอกพี่น้อง <laughs> กู้คืนบ่ได้ เอาอีกดอกนี่ก่อน พุ่นละโอ้ย เก็บกองไว้เดี๋ยวสิไปเอากระคุมาเก็บไปเก็บหมองพุ่นก่อน นี่ล่ะ สามดอกนี่นะ มองมาแต่ไกลๆเห็นทางใดบุดอกหนึ่ง จุ่มหนึ่งล่ะบ่แม่นดอกหนึ่งดอกงามๆสีเหลืองซะละแต่ว่าพอย่างไปย่างมาหาบ่เจอจ้ะ บ่เป็นหยัง เจอแถวนี้ก็ได้หลายดอกแล้วจ้ะ พับเพียบเลย นี่ บน เก็บกองไว้พูนพูนน่ะ มีอีกจุ่มนึงอยู่ แถวนี้แห้ง แห้งจ้ะ เพราะว่าแล้วแต่สภาพดินเนาะจ้ะเนาะแห้งแห้ง ทางนี้ก็สิเป็นแบบว่ามอดบ่หนาจังซี่ไง ส่วนมากสิเป็นแห้งๆก็ดินจังซี่ไง ก็สิ อันนี้จักหน่อย สิแห้งจักหน่อยนะจ๊ะ ก็มีอยู่เห็ดดำนี่นะ แต่ว่าดอกยังหน่อยอยู่เลยจ้ะ เนี่ย บ่พอเก็บแหม่ พูดล่ะ มีอยู่ขึ้นกระมุกกระมิแหม่บ่ได้ แบบบ่เจอหลายๆหะนะพูดล่ะ เห็ดดำมีอยู่ บ่ได้ขึ้นหลาย สิเก็บเอาอยู่จ้า เล็มๆเอา มาหอดรถแล้วล่ะพี่น้องโอ้ย คอยหาหยังใส่ทองก่อนเด้อหิวหิวแห้ง ได้ละโคเครื่องพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆ เดี๋ยวสิไปมองตะกร้าพุ่นละจ้ะ กินข้าวกินน้ำก่อน ย่ายมองละจ้ะก็มามองที่สิมาเอากระตาย่ายน่ะ นี่จ้ะ ย่ายรถย่ายหยังมาแล้วเนี่ยสัมภาระข่อยหลาย ในกระเป๋าสะพายกับหมวกกันน็อกบักใหญ่หนึ่งนี่ล่ะ นี่ล่ะเมื่อวานนี้มี อันเฮ็ดสองถุงไง แล้วก็อยู่ในกระคู่อีกคู่หนึงนั่นแล้วเอา กระตาไปให้บ่ได้ไปเบิ่งกระตา จะมองได้บ่น้อ <laughs> เป็นคนไปไหวเองนี่แหละพี่น้อง สิพาไปเบิ่งเด้อ จำได้บ่น้อ ได้อยู่ดอกเนาะ ใช่ละ นี่เด้ ตะกร้าคุณยาย นี่เด้ อยู่ต่างโดน หลายมืออยู่จ้ะ เดี๋ยวสิพากลับเด้อมือดีเด้อจ้า ไอ เราจะเอาไปให้ตัวเองแล้วนะเนี่ยตะกร้าหมานตัวเองอ่ะของยาย โอเค เอาไว้ที่รถก่อน <coughs> นี่ละแต่เสียไว้มองรถนี่แหละพี่น้อง ไว้นี่แหละ เห็ดหนังไก่ใส่เห็ดหนังไก่ไว้สักคน ไปไปหาเห็ดต่อเฮ้า จักบึดค่อยกลับบ้าน มาป่านี้ก็ได้เห็ดเหลืองเหมือนเดิมเลยจ้า เนี่ย ไอรู้เพราะไอเคยมาแล้ว <laughs> อู้ยลมแรง ลมเริ่มแรง ขาเบลอเลย ตรงแถบนี้นะต้องแหวกมอสหาแหละ อยู่ใต้มอสเยอะมาก ก็เก็บ ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งเนาะ มีแต่เห็ดเหลืองล้วนๆน่ะ นี่ นี่ในมอด คุณน่ะ อุ้ย ตื่น ตาบ่มืน เบิ่งแต่เห็ดนี่นะเห็นเห็ดไง มา คุณน่ะ พูดอีกดอกหนึ่ง สองดอก แห้งหมดเลย เอา พูนอึบ ว้าย อมน้ำ นี่อีกดอกนึงนี่ก็อมน้ำอีกแหละ นะ ใช้ไม่ได้หรอกจ้ะคุณ อยู่ในมอสเนาะใครจะเห็น กล่า พุ่นล่ะ หมกอยู่ในมอสพุ่น จักดอกนี่ หนึ่งสอง สาม สี่ สี่ดอก ห้าดอก ข้างล่างอีกดอกนึงคน อีกดอกนึง อึบ โอ้โหขา เบิ่งขา แจวเนาะดอกนี่เนาะพี่น้อง ตำปนเนาะ เห็นว่าเลยพี่น้องดอกเห็ด โอ้ย พุ่น อยู่ข้างใต้พุ่น ไงแล้วเด้นี่ สองดอก พุ่น อยู่ข้างล่างอีกสองดอกน้อยๆ ดอกเดียวตัว ทรงสีเมื่อย <laughs> ค่ำแล้วพี่น้อง ก็บ่ค่ำดอกประมาณ ตอนนี้ประมาณสามโมงกว่าเกือบสี่โมงละ เดี๋ยวสิโทรให้คุณสามาหับ มาหับเอาอันเฮ็ด กับคู่เฮ็ดกับ ตะกร้าหมากคุณยาย <laughs> ตะกร้าเฮ็ดอ้าวบ่เอิ้นตะกร้าหมากก็ได้ มาเอาตะกร้าเฮ็ดไปเพราะว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ขับบ่ถนัดจ้ะ กระทายแน่บ่ทายแน่นั่นล่ะจ้ะ มันก็มีแบบ ช่วงห่างๆก็มีบ่บ่คือปลาตะกี้นี่ ป่าพุ่น เป็นอันนี้อยู่จ้ะเป็นแผงเป็นขึ้นที่อยู่จ้ะ ทางนี้ขึ้นห่างๆ ทางนี้คือแบบว่าเบียงออกจาก ป่าพุ่นมาแล้วไง กะสิแบบว่าคนก็มาเก็บหลายอยู่จ้ะ popular อยู่แถวนี้นะอืม ปาด ปาดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เนี่ย โอ้ย มีอีกเสย คุณ คุณล่ะ แล้วกะ คุณอีก คุณล่ะคุณล่ะ โอ้ย เก็บอีกก่อน อืม ตัวนี้ อยู่ตามมอดหมดเลยเนาะ สิได้เมื่อแล้ว กำลังย่างไปรถจ้ะ อืม บ่บ่ล่ะ เอ้ย จนแห้งเนาะ ขีบแห้งหมดแล้วพี่น้อง เออโอ้ย ลุกลุกนั่งนั่งคนเด้อ มือนี้มีแดด อึมครึมอยู่จ้ะ งามบ่สวยงามเนาะ อึ๊บ พุ่นอีกสองดอก สามสี่ดอกพุ่นเลยพุ่นข้างในนี่ นี่เด้ นี่ เปิดต้องเปิดออกมาพี่น้อง คอยก็เอากล้องนี้กิ่งไม้ กิ่งไม้มันมาบังพี่น้องเอ้ย นี่ พูดอะไร ที่จริงเห็นดอกเดียวแหละเห็นดอกนี่ดอกเดียว มาไกลๆจังเห็น อยู่ใต้มอดพูดล่ะ อืม พี่น้อง พุ่นเห็นอีกแล้ว เป็นแถวเป็นแนวอีกแล้วพุ่นพุ่นอ่ะ เออเก็บเก็บเก็บก่อน เก็บกองไว้แล้วเนาะ โยนได้พี่น้องบ่เป็นหยังเพราะว่าเขาแห้งไง เขาบ่แตกง่าย คันเปียกๆนี่แตกง่ายจ้ะกรอบ วางบ่แห้งก็แตกได้ อันนี้ ต้องค่อยๆวาง อยู่ใกล้กันแต่ว่าบางดอกแห้งบางดอกเปียกด้วยจ้ะ อืม มาเจออีกแล้วดอกงามๆ โอ้ย สวยงามอีหลี คนน่ะ บัดมุมสิชัดแจ๋วกับชัดแจ๋วอีหลี อืมสวยงาม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่มักข่อยมักพี่น้อง เห็ดเหลืองนี่ข่อยว่างามที่สุด อีหลี เพราะว่าข่อยมักสี สีสันสวยงาม งาม งามโผดโพ อืม เกินความคาดหมาย โอ้ยดูเบิ่งเลย สวยงาม อยู่ไหนนี่ ปุ่น โอ้ย ข่อยบ่มีคำสิเว้าจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย ออกมาแล้วพี่น้องเสียงปืนสามสี่นัดข่อยย่านแห้งอุ้ย บ่อยู่ละเปิดดากเลยแล้วโอ้ย บิดยางแห้งพูนละได้กะคู่นึงเต็มๆแล้วก็ ใส่ตะกร้า ไอกี้มานี่ใส่ตะกร้าคุณยายมาเต็มๆเลย ตะกร้าหนึ่ง หาคุณสามีมาหับอยู่จ้าออกมาข้างนอกแล้วออกมานอกป่าแล้วล่ะจ้าบ่ย่านนี่ยังแล้วล่ะ อืม อยู่ถนนใหญ่แล้วล่ะนู่นข้างนอกพุ่นละก็เป็นทัดไปก็เป็นถนนใหญ่แล้วล่ะจ้ะ บ่ย่านแล้วบ่ย่านแล้ว <laughs> ตะกี้นี่โอ้ยเก็บไปแทบบ่ทัน <laughs> เอ้ยสิได้มาเก็บเห็ดอีกบอกเนาะเขามาล่าสัตว์กันดูเดือดแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าจ้า